ลงทุนอสังหา ลงทุนคอนโด วิธีการลงทุนคอนโดให้เช่า แบบได้ผลลัพธ์จริง ความเสี่ยงต่ำ และไม่มโน สวัสดีครับ นี่คือปลดแอกงานประจำพอดแคสต์ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าพอดแคสต์นี้อาจจะไม่เหมาะสำหรับทุกคน วิธีการลงทุนคอนโดให้เช่านะครับ วันนี้ผมจะมาเล่านะครับ วิธีการลงทุนคอนโดให้เช่าแบบละเอียดแบบลงเป็น action plan นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าท่านเพื่อนลองฟังแล้วนะครับ เอาไปปฏิบัติตาม เกิดข้อสงสัยยังไงก็ทักมาถามผมได้ที่ ไลน์ แอดของ First Jobber ลงทุนอสังหา หรือไปที่เพจของ First Jobber ลงทุนอสังหา ก็สามารถพูดคุยพูดคุยกันได้นะครับ ผมยินดีให้คำปรึกษาเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับ ยังไงก็ตามนะครับ ยังไงลองฟังวิธีการลงทุนคอนโดที่ผมจะมาเล่าในพอดแคสต์ครั้งนี้ก่อน นี่ก็เป็นครั้งแรกๆที่ผมจะลงรายละเอียดแบบเป็น Action Plan ผมกำหนดนะ แบบเป็นรายเดือนให้เลยว่าแต่ละเดือนเนี่ยเราต้องทำอะไรกันบ้างนะครับ ต้องบอกว่าแผนที่ผมจะทำเนี่ยมันเป็นแบบว่าความเสี่ยงต่ำนะลงทุนได้จริงนะครับ ผมจะทำออกเป็นทั้งหมด สิบสอง เดือน ซึ่งต้องวงเล็บเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยถือว่ามันนานไปนะ นานไปมาก ถ้าเกิดว่าคนที่เรียนกับผมเนี่ยสองเดือนเนี่ยคือเกินไปแล้ว สองเดือนนี่ก็ต้องต้องลงทุนได้แล้ว แต่ว่าอันเนี้ยคือ สิบสอง เดือนนี่หมายถึงว่าให้เพื่อนๆเนี่ยได้เกิดการเรียนรู้ด้วยตัวเองด้วยได้ค่อยๆดูอสังหาค่อยๆศึกษาไปด้วยนะครับ แต่ว่า สิบสอง เดือนถ้าทำตามเนี้ยลงทุนได้จริงแบบปลอดภัยแน่นอนนะครับ อ่าเริ่มกันที่เดือนแรกเลยนะ เอามกราคมเลย เดือนที่หนึ่ง มกราคม เป็นเดือนแห่งการเรียนรู้ เดือนนี้นะครับ เราต้องเริ่มจากการศึกษาหาความรู้ก่อน ถ้าเราจะลงทุนอสังหา เราก็ไปเลยนะครับ จะไปหนังสือก็ได้นะ ขายเต็มไปหมดเลย หนังสือเกี่ยวกับการลงทุนอสังหา หรือ YouTube ก็ได้นะครับ ก็มีหลายช่องนะครับที่เขาสอนการลงทุน อันที่สองก็คือว่าเราก็ต้องมาเข้าใจว่าการลงทุนอสังหาเนี่ยมันมีกี่รูปแบบนะครับ แล้วก็ต้องเข้าใจว่าผลตอบแทนและความเสี่ยงของการลงทุนอสังหามีอะไรบ้าง เนี่ยเดือนนี้ทำแค่นี้เรียนอย่างเดียว เดือนมกราคมนะครับ เดือนต่อไปเดือนกุมภาพันธ์ เดือนที่สองเป็นเดือนแห่งการตัดสินใจนะครับ เราต้องตัดสินใจได้ว่าเราเนี่ยอยากลงทุนอสังหาจริงๆหรือไม่ หรือเราถนัดอย่างอื่น เราถนัดค้าขายมากกว่า เราถนัดลงทุนหุ้นมากกว่า หรืออสังหาเนี่ยแหละ คือทางที่เราจะเลือกเดิน ถ้าเราไม่อยากหรือมันไม่เหมาะกับเรา ต้องบอกเลยว่ามันเสียเวลาครับ ก็ปล่อยมันไป เราไปทำสิ่งที่เราถนัด สิ่งที่เราสนใจจริงๆดีกว่า เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการตัดสินใจ และเราก็ต้องตัดสินใจด้วยว่าเราจะลงทุนแบบไหนอะ เราจะลงทุนแบบเช่า หรือเราจะเก็งกำไรซื้อมาขายไปนะครับ กุมภาขอให้มันจบที่การตัดสินใจ สาม เดือนมีนา เดือนแห่งการเตรียมพร้อมนะครับ เดือนนี้เราไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ เราก็แค่ตรวจเครดิตตัวเองนะ ตรวจยังไงก็คือตรวจกับธนาคารเนี่ยถามเขาไปเลยนะครับ ว่า เอ่อผมเงินเดือนเท่านี้มีภาระเท่านี้ผมกู้ได้อีกเท่าไหร่ อ่าเรามีเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินหรือยังเงินที่เราจะกินจะใช้อันนี้เราก็ต้องเตรียมความพร้อมตัวเองเดือนนี้ไม่ต้องอะไรนะครับดูสำรวจตัวเองนั่นแหละว่าเราพร้อมลงทุนไหมเรากู้ได้ไหมเรามีเงินสำรองบ้างหรือยังสำรองนี่ก็ตามคอนเซปต์ทั่วไปนะครับเท่ากับค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันประมาณหกเดือนของตัวเราเองนะครับแล้วก็ อันนี้ผมสนับสนุนนะเป็นวาระแห่งชาติที่ผมจะต้องพูดอีกกี่ครั้งผมก็จะพูดว่า เงินเดือนเท่านี้กู้ได้เท่าไหร่เนี่ยอย่าไปถามใครถามแบงค์ชัดสุดถามธนาคารนะครับเขาเป็นผู้ให้บริการของเราอย่าไปกลัวนะครับเราเป็นลูกค้าเขานะถามไปได้เลยนะเดือนมีนาขอแค่นี้ เดือนถัดไปนะครับ เดือนเมษายนวันหยุดเยอะนะแต่ว่าเดือนนี้ ก็ถ้าจะลงทุนก็ต้องเสียดายสักปีหนึ่งนะครับที่จะไม่ได้ไปเที่ยวนะเพราะว่านี่เป็นเดือนแห่งการค้นหาทรัพย์สินอ่าเราต้องหาทรัพย์และเดือนนี้เราเรารู้นะเรามีความรู้ตั้งแต่เดือนที่หนึ่งแล้วถูกไหมครับเราตัดสินใจตั้งแต่เดือนที่สองเราเตรียมความพร้อมตั้งแต่เดือนที่สามเดือนที่สี่เนี่ยเราหาทรัพย์และเราไปหาทรัพย์ที่น่าสนใจนะครับจากเว็บไซต์ต่างๆที่เขาประกาศขายบ้านและคอนโดนะฮะหรือว่าไป Facebook Group ก็ได้ที่เขามีประกาศที่เขามีประกาศขายนะครับหลักการง่ายๆคือ เราต้องดูค่าเช่าและก็ค่าผ่อนว่าเนี่ย เอ่อให้เช่าได้เท่าไหร่ค่าผ่อนเท่าไหร่จะรู้ค่าผ่อนได้ยังไงก็ถามแบงค์เหมือนเดิมนั่นเองนะครับแต่ที่สำคัญคือผมอยากให้ทุกคนเนี่ย ไปลงพื้นที่ต้องไปดูทรัพย์จริงเท่านั้นในเดือนนี้จะรวยหรือไม่รวยเนี่ยอยู่ที่ว่าคุณลงพื้นที่หรือเปล่าถ้าไปซื้อส่งเดชเนี่ย อันนี้ผมเตือนแล้วนะนะครับต่อไปเป็นเดือนที่ห้าและเดือนที่หกนะสองเดือนพฤษภาคมและก็มิถุนายนสองเดือนนะนี่เป็นเดือนแห่งการลงพื้นที่เลยเมษาเนี่ยเราก็นะครับใช้เวลาในการท่องเว็บไซต์ท่องเก็บข้อมูลแต่ว่า สองเดือนนี้เราจะต้องไป confirm ว่าไอ้ที่เราไปดูมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าหรือว่าอะไรก็ตามสภาพทรัพย์อะไรก็ตามเราต้องไปดูหน้างานจริงนี่เป็นเดือนแห่งการลงพื้นที่ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดหลายคนเนี่ยไม่ผ่านขั้นตอนนี้คือมีข้อมูลทรัพย์เนี่ยอยู่ในมือเต็มไปหมดเลยแต่พอจะไปลงพื้นที่จริงเนี่ยติดนู่นติดนี่รอคนนู้นรอคนนี้ตอนผมลงทุนนะ ผมไปคนเดียวเหงาๆเลยนะครับแต่มันก็เหงาแป๊บเดียวอะนี่ผมก็ลืมไปแล้วว่าความเหงาความเหงาเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นยังไง นะครับก็ตอนนั้นปีสองพันยี่สิบที่ผมลงทุนนะโอ้ไปหมดไปคนเดียวนั่งมอไซค์วินจอดรถอย่างไกลเพื่อเดินไปอีกโอ้อะไรอย่างเงี้ยคือต้องลงพื้นที่เท่านั้นถึงจะได้รู้ว่าทรัพย์เนี่ยลงทุน ลงทุนได้หรือไม่ได้นะครับเราอาจจะใช้วันหยุดเสาร์อาทิตย์ นะหนึ่งวันเราอาจจะดูได้ หนึ่งถึงสอง ทรัพย์ซึ่งมันก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับยังไงเราก็ต้องลงไปดู ต่อไปเดือนที่เจ็ดเดือนกรกฎาคมนะครับ นี่เป็นเดือนแห่งการคัดเลือกทรัพย์นะครับนี่ไหมผมปูมาให้ตั้งแต่ เมษาเราหาทรัพย์มา แล้วก็พฤษภามิถุนาเราไปลงพื้นที่ไปคัดกรอง ดังนั้นเดือนเจ็ดเนี่ยเป็นเดือนแห่งการคัดเลือกทรัพย์ เราเอาข้อมูลทั้งหมดที่เราไปลงพื้นที่มาเนี่ยเรามาตัดสินใจ และเราก็คัดเลือกทรัพย์ที่ดีที่สุดนะ เอาแค่ประมาณ สองถึงสาม ทรัพย์ก็พอว่า เออ สองทรัพย์ ทรัพย์ สองถึงสาม ทรัพย์เนี้ยมันโอเคแล้วที่เราจะ เอ่อ ลงทุน แต่ว่าเราอย่าเพิ่งไปซื้อทั้ง สองสาม ทรัพย์นะครับ เรา นัด สาม ทรัพย์เนี้ยนัดคนขายนะ ขอเข้าไปดูทรัพย์จริงเลยนะ เพื่อไปเจรจาขอต่อรองราคา คือซื้อเนี่ยผม ต้องบอกเลยว่ายังไงก็ต่อได้ก็ต่อนะครับ เวลาซื้ออสังหาเนี่ยต่อได้ก็ต่อ ถูกแค่ไหนก็ต้องต่อลงไปอีกนะครับ โอเคนะ นี่เดือนเจ็ด เดือนแปด เป็นเดือนแห่งการเจรจาต่อรองและทำสัญญาจะซื้อจะขายนะครับ เดือนนี้เราต้องต่อรองให้ได้ราคาที่ดีที่สุด หรือเงื่อนไขที่เหมาะสมที่สุดนะ เราก็ต้องคุยกันทั้งเรื่องราคาทรัพย์ และก็เรื่องของค่าธรรมเนียมในการโอนนะ ใครรับผิดชอบอะไร ใครรับผิดชอบภาษี ใครรับผิดชอบค่าโอน จะแบ่งคนคนละครึ่งไหมอะไรยังไง ต้องคุยให้เคลียร์นะครับ แล้วก็ต้องโอเค ถ้าถ้าจบได้นะ ก็ทำสัญญาจะซื้อจะขายกันนะครับ ต่อไปเดือนเก้าเป็นเดือนแห่งการ คัดเลือกธนาคารและอ่าเดือนนี้เราก็จริงๆอ่ะเดือนแปดกับเดือนเก้าเนี่ยเราทำไปคู่กันก็ได้นะครับ ตรงเนี้ยนะผมก็อยากให้ทุกคนนะเข้าไปคุยกับหลายแบงค์ว่ามีโปรอะไรบ้างอ่าให้กู้ได้เท่าไหร่ เราต้องผ่อนเท่าไหร่ เพราะแต่ละแบงก์ก็จะมีอัตราการผ่อนที่แตกต่างกันนะครับ ก็เราก็ลองยื่นไปให้กับธนาคารที่เราสนใจนะครับ แล้วก็ให้เขาพิจารณาวงเงินกู้ดอกเบี้ยอะไรอย่างเงี้ย คือเดือนเก้าเนี่ยก็คือเดือนคุยกับแบงก์นั่นเองนะฮะ อย่าอย่าไปอย่าอันนี้ผมต้องสนับสนุนอีกรอบนะ ว่าอย่าไปเกรงอย่าไปกลัวบางคนเนี่ยปรึกษาผมเนี่ย ทั้งทั้งที่ไม่ใช่เรื่องอสังหานะ เป็นเรื่องไม่กล้าคุยกับแบงก์เออผมอยากให้เราเปลี่ยน mindset ว่าเราเป็นลูกค้าเขานะ เราเป็นผู้ขอใช้บริการ นะครับ อย่าไปกลัวตรงนี้นะ คุยกับเขาได้เลย ยิ่งคุยคุณยิ่งเก่ง ยิ่งคุยคุณยิ่ง มีความมั่นใจนะครับ อ่าลองดูลองดูคุยไปงั้นอ่ะคุยไปคุยไปเลยเขาจะหน้าบูดจะไม่ยิ้มหรือไม่ตอบรับอะไรเราก็คุยไปเถอะ นะเราคิดซะว่าหน้าที่เราคือถาม หน้าที่เขาคือตอบให้ได้หรือตอบไม่ได้เราก็เปลี่ยนคนแค่นั้นเองนะครับ โอเค ถัดไปเดือนที่สิบนะนะเดือนนี้นะครับในเมื่อเราเข้าไปคุยเจรจาต่อรองในเดือนแปดเดือนที่เก้าเราคุยกับแบงค์เรียบร้อยแล้วเดือนสิบเป็นเดือนแห่งการโอนทรัพย์ นะครับโอนทรัพย์สินแล้ววันเดือนนี้เราจะต้องเป็นเจ้าของแล้วนะครับผ่านมาสิบเดือนแล้วเราก็นัดคนขายนัดธนาคารเตรียมเอกสารให้พร้อมเตรียมเรื่องค่าธรรมเนียมต่างๆให้พร้อมแล้วก็ไปโอนกันที่กรมที่ดินเดือนนี้ ง่ายๆนะครับผมถึงบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ภายในสองเดือนแต่ว่านี่ผมแบบ เอาสำหรับคนโอ้โหไม่มีเวลาสุดๆเลยนะไม่มีเวลาสุดๆแบบทำทำงานอะทำเพื่อตัวเองเดือนละครั้งเองนะเนี่ยที่ผมพูดเนี่ยทำเพื่อตัวเองเดือนละครั้งสองครั้งเอง เพราะที่ผ่านมาเราอาจจะทำแต่งานประจำทำเพื่อคนอื่น แต่ว่าเนี่ยการทำเพื่อตัวเองนะสิบเดือนเนี่ยทำขนาดนี้ต้องได้ทักทรัพย์แล้วนะครับ อ่ะต่อไปเดือนที่สิบเอ็ด ก็เราเป็นเจ้าของทรัพย์แล้วใช่ไหมครับเดือนนี้ก็เป็นเดือนแห่งการหาผู้เช่าเราอาจจะหาผู้เช่าจากเหมือนที่เราเคยหาทรัพย์อะในเว็บไซต์ใน Facebook กลุ่มหรือถ้าใครแบบ ไม่มีเวลาสุดๆนะคุณก็ใช้นายหน้าได้แต่อาจจะเสียค่าเช่าให้เขาหนึ่งเดือน นะครับแล้วก็เราก็คัดเลือกผู้เช่าแล้วก็ทำสัญญาเช่าหนึ่งปีขั้นต่ำอะไรเงี้ยหรือถ้าสองปีก็ได้นะครับลองคุยกับผู้เช่าดูจริงๆเนี่ยที่ผมบอกเนี่ย คือทุกอย่างนะคุณหาตั้งแต่วันที่คุณนะยื่นโอนเลยได้เลยผู้เช่าถูกไหมแต่ผมทำมาเป็นละเอียดแบบเนี้ยให้เพราะว่าเผื่อจะแบบว่า ไม่มีเวลานะจริงๆเนี่ยผมมาหาผู้เช่าตั้งแต่วันที่ผมโอนเลยเออแล้วผมก็ สมมุติว่าผมบอกว่า พรุ่งนี้ นะครับว่างให้ดูห้องผมโอนเสร็จตอนเช้าใช่ไหมตอนบ่ายผมไปเปิดซับให้เจ้าให้คนเช่าแล้วก็เข้าอยู่ได้เลย อันนี้เรื่องจริงนะครับอันนี้พูดจริงว่าเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็เดือนสิบสอง เดือนสุดท้าย ก็คือเดือนแห่งการเป็นนักลงทุนอสังหาแล้วไม่มีอะไรมากนะครับเดือนนี้เราก็จะเป็นเดือนที่เราได้รับค่าเช่า นะเป็น passive income ครั้งแรกในชีวิตถ้าเกิดว่าใครไม่เคยลงทุนหรือไม่เคยปล่อยเช่าอะไรมาก่อนนะเดือนนี้คือยินดีด้วยคุณเป็นนักลงทุนอสังหาแล้วคุณเป็นนักลงทุนคอนโดให้เช่าแล้วนะครับเราก็คอยดูแลทรัพย์นะดูแลผู้เช่านะหากลงทุนทรัพย์แรกได้แล้วทรัพย์ต่อไปก็ทำเหมือนเดิมนะครับและนี่ก็คือแผนการลงทุนคอนโดให้เช่าแบบสำหรับผมเชื่อว่ามันทำได้จริง ความเสี่ยงต่ำและไม่มโนเพราะผมก็ทำแบบนี้นะครับสำหรับคนที่มีความรู้เนี่ยผมบอกเลยว่า ถ้าเราตั้งใจจริงนะครับออกไปดูพื้นที่จริงถ้าลุยจริงๆนะผมว่าสองเดือนน่ะก็สร้างผลลัพธ์ได้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ย ปีนี้เราจะปังหรือเราจะพังเนี่ยมันก็อยู่ที่แผนการและก็แผนชีวิตของเราว่าเราจะเริ่มทำหรือเราจะรอไปก่อนถ้าเราจะลุยจริงๆเราก็ล็อกไปเลยครับว่าวันไหนเราจะทำอะไรยังไงก็ขอให้มันเกิดผลลัพธ์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับผม รักผู้ติดตามทุกคนแล้วก็รับเพื่อนเพื่อน First Jobber ทุกคนนะครับยินดีให้การปรึกษาเรื่องการลงทุนอสังหายังไงก็ติดต่อมาที่ ไลน์ ของ First Jobber ลงทุนอสังหาหรือเพจของ First Jobber ลงทุนอสังหายังไงวันนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ Wakeup ตื่นขึ้นมาเพื่อใช้ชีวิตไม่ใช่ให้ชีวิตถูกใช้ยังไงก็ฝากติดตามปลดแอกงานประจำด้วยครับสวัสดีครับ